คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมสูตรเจาะแนวทางหวยฮานอย2ตัวเน้นรูด ในรอบพิเศษปกติและก็ VIP นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดประจำวันที่19สิงหาคมพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆให้พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับวันที่18นะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นรูดนะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผิดหวังนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เมื่อวานนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่2กับ6นะครับสายรูดสายวิ่งนะครับก็มาพร้อมใจกันเลยนะครับผมก็มา2 6นะครับในรอบพิเศษนะครับมาก่อนเพื่อนเลยนะครับสำหรับ2ตัวเด่นของเรานะครับในงวดประจำวันที่18ที่ผ่านมานะครับ สำหรับ6ก็จะมา66นะครับชุดเบิ้ลก็เข้านะครับผมให้กันชุดเบิ้ลให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ2ก็จะมา26นะครับแล้วก็มาเลขวิ่ง208นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดประจำวันที่18นะครับสิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องนะครับที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับหวยฮานอยเมื่อวานนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันที่18นะครับสำหรับวันที่19นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขเด็ดมาแล้วนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับเราก็ไปสรุปผลงานนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่18ที่ผ่านมานะครับ วันที่19ค่อยมาชมนะครับเนาะก็ไปตามรับชมไปสรุปผลงานกันก่อนนะครับ มาแล้วนะครับผมสำหรับงวดวันที่18นะครับเลขเด่นก็คือ2กับ6นะครับมาด้วยกันนะครับ สำหรับสูตรเจาะเมื่อวานนะครับสูตรเจาะของวันที่17นะครับจะเป็นของวันที่18ตัวเลขเด่นนะครับก็จะมีเลข6เลข2เลข4เลข5เลข1เลข0นะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับแต่ละวันนะครับเป็นเลขสูตรเจาะมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับก็มาดูนะครับว่าตัวไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับกับเลขที่เราเจาะมานะครับ สำหรับเลข1มาหรือเปล่านะครับผม1ก็มานะครับผมมา15นะผมเฉพาะกิจนะครับถูกนะครับ สำหรับ0ก็มานะครับผมมา08เฉพาะกิจ04แล้วก็เลขวิ่ง074ถูกนะครับ สำหรับ2ก็มานะครับผมมา26แล้วก็มาวิ่ง280ถูกนะครับสำหรับสูตรเจาะของเรานะครับสำหรับ6ก็มานะครับผมมา66 6 2 6 6แล้วก็26ถูกนะครับสำหรับ5ก็มานะครับผมมา15นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ สำหรับ4ก็มานะครับผมมา74 43 04แล้วก็74หลายเด้งเลยนะครับสำหรับ4นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเลขสูตรเจาะของเราเข้าทุกตัวนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่ง6ไม่ผิดหวังนะครับก็เข้าตั้งแต่พิเศษเลย เด่น6รูด6นะครับผมเข้า66แล้ว26เด่น2ก็เข้า6 2 2 6นะครับผมปังมากเลยนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับ สำหรับพิเศษเจาะให้6นะครับผมมานะครับผมถ้ารูดจะเข้านะครับแอดมินเอา62มาไว้ในรอบนี้นะครับผมในรอบ VIP นะครับผมเลยไม่ได้เจาะ62ให้ถ้าที่วงกลมไว้ก็จะถูกอยู่นะครับก็เข้า2เด้ง เข้านะครับผมสำหรับรอบนี้ก็เข้านะครับผมให้อยู่ที่7เว้น74นะครับผมพี่น้องให้75เน้นรอบถูกนะครับผมเนาะสายวิ่งสายรูดได้เฮนะครับสำหรับ VIP นะครับผม ให้02ออก04นะครับ ให้72ตัวนี้ออก74นะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางก็โอเคอยู่นะครับสำหรับชุดเบิ้ลก็ให้เข้าอยู่นะครับผมให้66นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็ปังอยู่นะครับสำหรับวันที่18นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องด้วยนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่19นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็ไปรับชมตัวเลขแนวทางพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับวันที่19นะครับเลขเด่นนะครับก็จะมีเลข1เลข6เลข3เลข7เลข0เลข4นะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับก็จะเจาะมาได้ตามช่องนะครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับเป็นเลขสูตรวิ่งได้นะครับผมจับวิ่งวินได้นะครับผม วินได้นะครับ ตัวเด่นของเรางวดนี้ก็จะมี0กับ4นะครับตัวเด่น0กับ4นะครับสายรูดสายวิ่งนะครับวิ่ง0กับ4นะครับ สำหรับเน้นรอบนะครับผมจะเน้นให้อยู่พิเศษนะครับสำหรับเด่น0ก็จะมี70 80 60 50นะครับก็จะมี8008นะครับตัวเด่นนะครับแล้วก็6006สำหรับ70นะครับแล้วก็50รองนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับรอบพิเศษนะครับผม ก็มาดูรอบปกติหรือ VIP นะครับปกติก่อนนะครับปกติน้อยรัฐบาลก็จะมี74 04 34 14 74นะครับผมคือตัวเด่น สำหรับ04รองนะครับ34ก็คือตัวเด่นนะครับ74กับ34นะครับเด่นนะครับ สำหรับ04กับ14รองนะครับก็มาไปกันต่อนะครับในรอบ VIP นะครับรอบ VIP ให้เด่นอยู่ที่7นะครับก็จะมี47 75 76 07นะครับผมก็จะมี07แล้วก็ 76นะครับคือตัวเด่น สำหรับ45 75กับ 75กับ74ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชอบตัวที่มีวงกลมไว้ให้นะครับผมก็สามารถเลือกในตารางได้เลยนะครับเลขในตารางมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเป็นเลขสูตรคัดมาอย่างดีนะครับผมจากทางช่องนะครับ ครับผมก็มาไปกันต่อนะครับสำหรับ3ตัวจะมัดรวม3หน่อยนะครับหรือจะเอาไปชม4หน่อยรอบเฉพาะกิจก็ได้นะครับก็จะมี308 260 374 334 876 407นะครับก็มี6คู่ก็จะเจาะให้4คู่นะครับถ้าจะไปชม4หน่อยนะครับก็จะมี308 260 334 876นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับ374 407ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี44นะครับ77แล้วก็00นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันที่19นะครับ สิงหาคมพ.ศ. 2564นะครับ สำหรับสูตรเบิ้ลนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอ FC พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเพื่อความรุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่เข้ามาใหม่ที่ชื่นชอบนะครับแนวทางหวยฮานอยสูตร2ตัวเน้นรูดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ